ชีวิตผมเนี่ยทั้งชีวิตผมไม่เคยทำอาชีพอื่นนอกจากทำแต่เสียง
ครับ โอ้ นักเรียนทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่กับผู้ชายท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นพี่ชายของผมเองนะครับรู้จักกันมานานแสนนานมาก และท่านนี้เนี่ย ผมยืนยันได้เลยว่ามีเสียง อยู่ในหัวใจ แล้วก็อยู่ในความคิดอยู่ในหลายๆอย่างของเขา ไม่ว่าจะเสียงเพลงจากบ้านหรือจากรถยนต์ก็ตามนะครับเรามาพูดคุยกับเขากันดีกว่าว่าเขามีแนวความคิดมีมุมมองอย่างไรและที่สำคัญคือเสียงที่อยู่ในหัวใจของเขาเนี่ยเป็นอย่างไร พี่กิ๊ฟครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่กิ๊ฟครับ พี่ชายผมเอง
ครับผม
ครับผมเรารู้จักกันมานานมาก
ต้องมีเกือบ20 ปี
ใช่ครับพี่วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกว่า พี่รักเสียงยังไง พี่มีเสียงในหัวใจยังไงแล้วพี่เริ่ม เอาเสียงเนี้ยมาทำเป็นธุรกิจได้อย่างไร และเดี๋ยวสุดท้ายเราจะรู้ว่าพี่เนี่ย
อ๋อ
ก้าวข้ามอีกขั้นหนึ่งก็คือมาทำเครื่องเสียงบ้านอย่างไร
ครับ
ครับผมเริ่มต้นจากพี่ช่วยเล่าถึงความประทับใจกับเสียงหน่อยสิครับ
อย่างนี้ก่อน
ครับ
ถ้าพูดถึงเสียงเนี่ยผมเริ่มต้นตั้งแต่
ครับ
ผมจบอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเริ่มทำงานโครงการเนี่ยไองานโปรเจกต์เนี่ย
ครับ
ผมมาเลือกที่จะผลิตแอม
อ๋อ
ประกอบแอมเมื่อก่อนนี้สมัยก่อนนี้ก็จะมีถ้าพอเอ่ยชื่อได้ก็เมื่อก่อนนี้แบบถ้าเราชอบนี่เราชอบเป็นแบบว่า
ครับ
แอมตุลาเมื่อก่อนนี้ตามบ้านหม้อตามอะไรเนี่ยผมก็
ครับครับครับ
จะเริ่มจากตรงนั้น
ครับ
แล้วก็ในอาชีพ ชีวิตผมเนี่ยทั้งชีวิตผมไม่เคยทำอาชีพอื่นนอกจากทำแต่เสียง
ครับ โอ้
นะครับ
ครับ
ผมเริ่มต้นทำมาจากนั้นผมประทับใจผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมสร้างเสียงได้
ครับ
พอผมทำแอมมาผมรู้สึกว่าเฮ้ย ผมสร้างเสียงได้นี่ว่าผมสามารถทำเสียงได้ผมก็เลยรู้สึกว่าประทับใจตั้งแต่การทำเสียงตรงนั้น
ครับ ครับ
ประกอบแอม แล้วก็ ผ่านการช่างซ่อมมาครับก็ยังซ่อมยังทำวนเวียนอยู่กับการซื้อลำโพงมาต่อเองประกอบเองตอนนั้นก็ไปเป็นแบบเด็กๆก็
ครับ
มาเป็น แล้วก็หลังจากนั้นก็ มาทำเกี่ยวกับช่างซ่อม
ครับ
ช่างซ่อมนี่เมื่อก่อนสมัยก่อนนี่ เมื่อปี โอ้โหจะปีพ.ศ.
ประมาณ20กว่านี่ผม สมัยก่อนขนส่งไม่ดีเนี่ย
ครับ
ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยต้องมีช่างซ่อมหลังร้าน
ครับ อื ม
นึกออกนะ
ครับผม
คือมันไม่สามารถส่งซ่อมเข้าในกรุงเทพได้
ช้าครับ
เราก็ต้องเป็นช่างซ่อมหลังร้านก็เริ่มต้นจากอย่างนั้นนะครับจากช่างซ่อมมาแล้วก็ได้มีโอกาสเปลี่ยนไปเป็น
ครับครับ ครับ
ไปซ่อม power amp สมัยก่อนนี่เป็นเทปตลับเทปดูด
อ๋อ
เป็นของรถยนต์ทำแอมทำ
ครับครับ อืม
คาสเซ็ตแล้วก็ต่อมาทำเป็นซีดีอะไรพวกนี้ผมยังซ่อมอยู่
ครับ ครับ ครับ
ก็พอหลังจากที่ซ่อมแล้วเนี่ย
ครับ
มันเป็นของรถยนต์มันก็มีการเพราะว่ามันติดในรถมันก็ต้องไปรื้อไปอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มต้นมาจากอย่างนั้นจน
ครับ
มาเปิดร้านเอง
ครับ
เปิดร้านเนี่ยผมเปิดร้านเป็นของตัวเองมาเนี่ยประมาณ18เข้าปีที่19
ครับผม
ไวนะ
ไวครับ
ผมเจอพี่ตั้งแต่ผมเป็นช่างนะ
โอ้ครับผม
ใช่ไหม
จำได้จำได้จำได้ครับ
ผมเป็นช่างอยู่จน ผมเจอพี่เนี่ยต้องมี20ปีขึ้นอ่ะเพราะผมมาเปิดร้านนี่ก็จะ20ปีแล้วอะ
ใช่ ครับ
นั่นแหละ พูดกันง่ายๆว่าผม พี่เห็นมาผมก็ยังไม่เคยได้เปลี่ยนตั้งแต่เรียนมาเนี่ยยังไม่เคยเปลี่ยนเพราะนั้น
ครับ
ต้องบอกว่าอะไรที่เป็นจุดกำเนิดก็คือเริ่มต้นจากการที่รักเสียง
ครับ
เป็นผู้สร้างเสียงได้เนี่ย
ครับ
มันก็เลยอยู่ในหัวใจที่แบบ
ฉันจะอยู่อย่างนี้แหละ
ทำอาชีพอื่นอีกไม่ได้อีกต่อไปแล้วพอทำรถยนต์แล้วเนี่ย
ครับผม อืม
จะให้ผมไปทำแบบอื่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังไม่ครบลูป
ครับอ่ะ
ทำบ้านต่อเลยดีกว่านะ
อืมเพราะว่าผมเห็นผมเชื่อว่าพี่ต้องเห็นว่าลูกค้าเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยมา แล้วก็มานั่งรอ รอแล้วก็นั่งเฉยๆก็เสียเวลาลูกค้าใช่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อ่า
ก็เลยเริ่มต้นว่าถ้างั้นเนี่ยพอผมทำรถยนต์แล้วเนี่ย ลูกค้าเนี่ยทำ ชอบเสียงรถยนต์อยู่แล้ว
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าลูกค้าผมเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกับที่จะนำเสนอเครื่องบ้านได้
อ๋อ
ผมก็เลย
อืม
มาทำเครื่องบ้าน
ครับ
มาทำเครื่องบ้านด้วยแล้วก็ลูกค้าเรามีฐานลูกค้าที่ดีอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ในมุมมองของพี่อะครับการทำเครื่องเสียงรถยนต์มาทำบ้าน ได้อะไรจากการใช้ความแตกต่างตรงเนี้ยมาปรับใช้ด้วยกันบ้างไหมครับ
โอ้โหได้เยอะมาก
ครับ
คือจริงๆแล้วเวลาพอทำเสียงอ่ะ มันมี ของรถยนต์เนี่ยซื้อ driver
ครับ
แล้วมาประกอบ มันเหมือนเราเป็นคนสร้างเสียงเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ของบ้านเนี่ยมันเป็นตู้มาแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็มาติดตั้งตามบ้านเนี่ย
อืม
ให้มันได้ดีเนี่ย
ครับ
เราเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่ มีความเรียกว่าเราเข้าใจถึงแก่นของเสียงเพราะเราประกอบจาก
อ่า
driver มาแล้ว
อ่า
แล้วเราเวลาพอมาเป็นตู้เนี่ยเราเข้าใจว่าเสียงที่เขากำลังทำให้เราฟังที่เป็นตู้เนี่ย
ครับ
เราเรียกว่าเขา เป้าหมายของเขาอะ
ครับ
ที่เขาทำเสียงออกมาเป็นแบบอย่างเงี้ย
อือฮึ
มันจะถ่ายทอดมาให้คนฟังเนี่ย
อือฮึ
เป็นแบบไหนเนี่ยเราเข้าใจแล้วก็เวลาพอเราทำเนี่ย
ครับ
เราชอบเป็นคนที่ทำแล้วต้องรู้ถึงรู้ลึกอะหรือเข้าใจแก่นมัน
อืม ตรงนี้
เพราะนั้น เราก็ต้องศึกษามันให้ถึงที่สุด
ผมเห็นโชว์รูมแห่งใหม่ของพี่กิฟต์
ครับ
ทำแต่ละห้องแต่ละมุมเนี่ยให้เหมือนไลฟ์สไตล์ในห้องเอ้ยที่ในห้องในบ้าน
ครับ ครับ
นะครับผมก็รู้เลยว่าอ๋อ ถ้ารถยนต์เนี่ยเรารู้ว่าเขาใช้งานยังไงแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วบ้านเราก็จะอาจจะไม่รู้ว่าเขาใช้งานยังไงแต่เราทำให้คล้ายๆในบ้านเขา
ครับ ใช่ครับ
เขาก็จะได้ชอบแบบนั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่คือผมพยายามอยากจะทำเสียงเนี่ยสำหรับได้ทุกมุมของบ้านมุมรับแขก
ครับ อืม
มุมนั่งชิล
อืม
มุมโต๊ะกินข้าว มุมแบบนั่งเล่น
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่ง ที่จะเป็นพักผ่อนในสนามหญ้าเนี่ย
อืม
เราสามารถหรือถ้าจะจริงจังเลยนะ
ครับ
เป็นมีโรงหนังเป็นโรงหนังส่วนตัวเป็นห้องแบบห้องฟังเพลงส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมว่า แบบนั้นเนี่ย ยิ่งง่ายใหญ่
อืม
ครับ
คือ พี่กิฟมองว่าคนเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องนั่งฟังเพลงอยู่กับที่เสมอไปตลอดไป
ใช่
แต่เพลงเนี่ยควรจะไปอยู่ในไลฟ์สไตล์เราในทุกที่ที่เราต้องการที่เราชอบ
ใช่ใช่ใช่
พี่จึงทำอย่างนี้ขึ้นมาเพื่อตอบสนอง
ใช่ ใช่ผมมองงี้
ใช่ไหมครับ
ถ้าคุณเป้าหมายของการฟังเพลงนะ
ครับ
แล้วคุณมีเป้าหมายเดียวกันกับของเรานะ
ครับ
คือถ้าฟังเพลงแล้วต้องการผ่อนคลายเนี่ย
อืม
มาหาผม
ครับ
แต่ถ้าจะจริงจังกับการฟังเพลงว่าฟังแล้วต้องอันนั้นอันอย่างเงี้ย
อันนั้นต้องแหลมอย่างนี้อันนี้ต้องยาวยาวกี่วิอันนี้ต้องลึกไปถึงนู่น
อ่า <laughs> ฮะ
โอ้ผมมองว่ามันเครียดนะ
ถ้าจริงจังแบบอย่างนั้นเนี่ยมันผมว่ามันไม่ได้เพื่อการผ่อนคลายละ
มันเครียดไป
มันจะคนละแบบกันแต่ถ้าเป็นสไตล์ผมเนี่ยผมทำเนี่ยผมเป้าหมายของการทำเสียงไม่ว่าจะเป็นรถหรือบ้าน
ครับ
เป้าหมายผมคือต้องรีแลกซ์
อืม
เท่านั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่การฟังแบบฟังแล้วให้รีแลกซ์เนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เกิดว่าฟังกับเสียงลำโพงอะไรก็ได้
อ่า
ติดตั้งแบบไหนก็ได้ไม่ใช่
ครับ อืม
มันก็จะต้องอิงกับความเป็นธรรมชาติที่มันเป็นเสียงแบบนั้นๆ
อ่า
แต่ฟังแล้วต้องรีแลกซ์
มาถึงคำถามนี้ครับว่า แล้วในบรรดาแบรนด์หลายๆแบรนด์เป็นของเครื่องเสียงบ้านเนี่ย
ครับ
ทำไมพี่กิฟมองเห็น อะไรใน Focal แล้วก็ Naim ครับ
อย่างแรก
ครับ
ต้องบอกว่าผมมาเกิดมาจาก รถยนต์
ครับ
ผมก็มองดูว่า ผมมีปัญหาอย่างนี้ก่อน ปัญหาของคนกลุ่มคนที่ทำเสียงเนี่ย
ครับ
สรุปแล้วเวลาเพราะผมเวลาตอนที่เอามาเนี่ยมันเป็น driver มาเป็นตัวลำโพงเปล่าๆแล้วเอามาติดในรถ
อ่ะ
ปัญหาของผมตอนนั้นนะที่ผมทำเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวก่อนผมทำ Focal มาเนี่ย ผมว่า10 กว่าปี เอาเป็นว่า Focal เนี่ย ผมเนี่ยทำมาทั้งบ้านและรถเนี่ย10 กว่าปีเนี่ย
ครับ
ผมศึกษามาพอสมควร
อือฮึ
แต่ก่อนหน้านั้นมาเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าที่ผมซื้อ driver มาแล้วมาติดตั้งอยู่ในรถเนี่ย แล้วมันทำทีละเสียงทีละเสียงขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เฮ้ยเสียงนี้เนี่ย มันใช่เปล่าวะมันฟังดูเหมือนคล้ายๆนะแต่ว่า
อืม อืม
เขาเรียกว่าปรัชญาในการผลิตลำโพงแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะนั้น Focal เองอ่ะเขาก็จะมีปรัชญาในการผลิตเสียง
อืม
โอเคไหมพี่
เข้าใจครับ
ทุกคนเนี่ยมีมันหรือทุกยี่ห้อเนี่ยมันก็จะมีปรัชญาในการทำเสียงเนี่ยแต่เสียงที่ผมทำอ่ะแล้วผมเลือก
อืม
Focal อ่ะเพราะ Focal เนี่ยมีเครื่องบ้าน
อืม
ผมเลยลำโพงแต่ละรุ่นเนี่ยเวลาพอผมจะไป reference
ครับ
หรือเป็นเสียงอ้างอิงของเสียงที่สมจริงที่เกิดขึ้นน่ะ
ครับ
ผมก็จะฟังของบ้าน
อืม
แล้วเอาไปจูนใส่ในรถ
อ๋อ
แต่ทีนี้ฟังเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนรู้สึกว่าเฮ้ย เออว่าจนเราทำรถฐานกลุ่มลูกค้ากลุ่มเดียวกัน ก็ทำทั้งบ้านทั้งรถเลย
อืม
แล้วก็เอา Focal เนี่ยแหละ
ครับ
นั่นแหละครับ คือจุดกำเนิด
ความชอบความรักในเสียงบวกกับแบรนด์สินค้าที่เราคุ้นเคยแล้วเราก็ชอบด้วย
ครับ
จึงผสานกันตอบโจทย์ให้กับลูกค้าใช่ไหมครับ
ครับใช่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 
อ่า พี่กิ๊ฟครับช่วยเล่าหน่อยครับว่าการได้ไปโรงงานโฟคอลไปโรงงานเนมเนี่ยนะครับเราได้เห็นอะไรของเขาบ้างแล้วเพิ่มความมั่นใจอะไรกับพี่บ้างครับ
อื้อหือพอพูดถึงเรื่องนี้นี่ขอเวลาสัก3-4 ชั่วโมงนะพี่นะ
เอาเลยพี่ผมเต็มที่สำหรับพี่ชายผม
คือ
ครับ
คือจริงๆอ่ะโปรเจกต์เนี้ยครับมันเริ่มต้นมาจากบริษัท
ครับ
CH Media
อืมครับ
CH Home
อ่ะพี่
คือเนื่องจากว่าเวลาเราอะทำกับเขามา10 กว่าปี แล้วเราก็เลยมีการพูดคุยของเราเนี่ยเป็นกลุ่ม Focal ที่เป็นของรถยนต์และบ้านเนี่ย
ครับ
มันเหมือนเป็นกลุ่มเนื้อเดียวกัน
ครับ
ก็คือเฮียเนี่ยอ่ะคำว่าเฮียของผมเนี่ยคือเฮียบักเป็นเจ้าของบริษัท
อ่าเข้าใจครับผม
CH นะโอเค คือเฮียเนี่ยเขาก็เวลาที่เขารวมอ่ะเขาเอาให้เป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย ให้เข้าใจเวลาทำธุรกิจร่วมกันเนี่ย ไม่ต้องเป็นแบบคู่ล้างผลาญคู่แข่งกันอะไรกันขนาดนั้นเขาให้เป็นเหมือนเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นพี่น้องกันทำไปทิศทางเดียวกัน
อ่า อืมครับอืม
โอเค เสร็จแล้วเราก็เลยนั่งคุยกันแล้วเป็นโปรเจกต์มาว่า ถ้าเราได้ไปต้นกำเนิดที่เป็นแหล่งผลิตเสียง ต้นกำเนิดของแหล่งผลิต
อืม
เราน่าจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากขึ้น
อ๋อ ครับ
ก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้มาพอเราไปแล้วเนี่ย ยิ่งทำให้ เราเห็นถึงความต่างกับ ลำโพงที่เราเคย เอาง่ายๆ ตัว Focal เองอ่ะเวลาที่เราทำติดตั้งอ่ะพี่
ครับ
เวลาที่เราติดตั้งอยู่ในรถเนี่ยเราก็ยังเข้าใจในรูปแบบแบบหนึ่งแต่เวลาพอหลังจากที่เราไปโรงงานเขาแล้วเนี่ย
อืม ครับผม
พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยพี่
ครับ
นั่นหมายความว่าเราเข้าใจเลยว่า จากแผ่นไม้กลายเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ เป็นเรื่องของฟิสิกส์ของเสียงเนี่ย
ครับ
เฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย
อืม
จากไม้
ครับ
แผ่นไม้กลายเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์จากเรื่องของโลหะเช่นขดลวด
ครับ
กระดาษ
ครับ
อัดอะไรต่างๆเนี่ยพวกเนี้ย มันเป็นเรื่องของฟิสิกส์เสียงหมดเลย
ครับผม
เลยยิ่งทำให้ผมเนี่ยเข้าใจยิ่งตอนที่ผมไปโรงงานเนมเนี่ยนะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมอึ้งมากเนื่องจากผมเล่าให้ฟังแล้วว่าผมมาเป็นช่างซ่อม
ครับ
ผมมารู้
อืม
เนมโอ้โหมันไม่น่าแพงเลยว่ะ
อ่า
ไม่น่าแพง
ใช่ อ่ะ
พอไปถึงเสร็จปั๊บเนี่ย
ครับ
เราเข้าใจแล้วว่าโอ๊ยไม่แพงละ
อืม
เนี่ยมันก็เป็นการสร้าง ให้เราได้เห็นว่าที่มันไม่แพงเนี่ยเพราะอะไร
อืม
ที่มันไม่แพงอ่ะเพราะว่าหนึ่งการดีไซน์อย่างเช่นตู้ลำโพงเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่เอา driver เนี่ยมาติดอยู่ในรถ
ครับ
ลองไล่ดูดีว่า driver สูงสุดเนี่ยอยู่ประมาณ 400,000 กว่าบาทที่สำหรับรถยนต์สำหรับที่ผมขายอยู่เนี่ย
ครับ ครับผม
แต่พอมันไปอยู่ในตู้นะ
ครับ
ทำไมราคามันต้องเป็นล้านอ่ะ
อ่า
ตู้มันก็คือแผ่นไม้ปะวะอะไรเนี่ยอันนี้ในสิ่งแบบที่
อ่ะอ่า ครับครับ
ผมรู้สึกว่า ตู้มันแค่ตู้อย่างเดียวมันจะแพงอะไรขนาดนั้นใช่
ขนาดนั้นเลยใช่ อืม
ผมก็เลย มันก็โฟกัสเหมือนกันแต่พอไปโรงงาน
ครับ
ไปเห็นแหล่งผลิต
ครับ
ผมเข้าใจละ
อืม
ว่าทุกขบวนการที่เขาผลิต
ครับ
หรือว่าความ ใส่ใจต่างๆที่เขาทำเนี่ย
ครับ
ไม่แพงเลย
มันไม่ใช่แค่เอาไม้มาต่อมันไม่ใช่แค่ขดลวดทองแดงธรรมดา
ไม่ใช่ ไม่ใช่
มันมีกรรมวิธีการรวมถึงศาสตร์ของฟิสิกส์มาเข้าประยุกต์ด้วย
ใช่สำหรับเรื่องของการทำลำโพงส่วนที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยครับ
ครับ ครับ
เขาต้องบอกว่าแค่วิธีคัดอุปกรณ์เขาเนี่ย ก็แตกต่างแล้ว
อืม อ่า
ผม ถึงเข้าใจเลยว่า ทำไมเนาะเวลาที่แอมมันมีปัญหาเนี่ย
ครับ
แล้วเราทำเองอ่ะ
อืม
คือเนื่องจากว่าผมเป็นคนที่ทำซ่อมแอมพวกนี้ได้อยู่แล้วเวลาพวกเราเอาอุปกรณ์ไปใส่แล้วทำไมเสียงมันไม่เหมือนนะ
ครับ ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนไม่มีค่ะผมก็งงแล้วอ๋อเข้าใจแล้ว
<laughs> อ่า อ่า อืม
เขา เอาอุปกรณ์นะ
ครับ
ซ้ายและขวาเนี่ยมาเมิด
อ่า
ให้ค่ามันเข้ากันเป๊ะ
ครับ
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนสำหรับคนที่ถ้าไม่ใช่ช่างซ่อมเนี่ย
ครับ
เขาเนี่ยอาจจะไม่รู้แต่ผมมาเป็นช่างซ่อมเนี่ย เกรดอะไรเนี่ย
อืม
มีทั้งหมดตั้ง เป็นสิบเป็นหลายเกรดอะ
โอ้โห ตั้งแต่ไม่กี่บาทจนเป็นหมื่น
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
ครับ
สรุปแล้วเนี่ย เกรดไหนก็แล้วแต่
ครับ
ของ Naim เนี่ยเวลาพอทำเนี่ยสมมุติว่าคัดเกรดมาแล้วเนี่ยเอาเกรดพรีเมียมมาแล้วอะ
ครับ
ต้องเอาในเกรดนั้นนะมา merge ชนกันว่าให้ค่าเนี่ย
เป๊ะ
เป๊ะ
อืม
แล้วคัดอย่างสมมุติว่าผมนั่งที่ผมไปยืนดูนะ
ครับ
คนคัดเขานี่อย่างนี้เลยนะ
ครับ ต้องละเอียดเลยอะ
คือกองเนี่ย อุปกรณ์เนี่ยสมมติว่าที่เป็นค่า
ครับ
C ค่า R ค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะพันตัวเนี่ยจะเหลือสักประมาณ10ขอโทษพันตัวที่ผมนั่งยืนดูเขาทำอ่ะ
ครับ
ประมาณพันตัวเนี่ยจะเหลือสักประมาณ100 กว่าตัว
ที่มันใช้ได้ที่มันใกล้เคียงกัน
พี่ที่เขาต้องการค่าตัวเลขนั้นระบุแล้วเอามาใช้แยกซ้ายขวากับแอมหนึ่งตัว
โอ้โห
พี่อ่ะเห็นไหม
มันเนี่ยเป็นที่มาของต้นทุน
พี่ คืออย่างนี้
คนต้องละเอียดด้วย
พอเราไปเห็นแล้วอ๋อแล้วเวลาพอเราไปเนี่ย ก็เราก็ช่างซ่อมอีกอะเวลาพอเราไปแล้วอะที่เป็นชั้นเป็นเชลฟ์ของเขาอะ
ครับ
อุปกรณ์ที่จะใช้เนี่ยมันก็จะแยกเป็นรุ่นออกมาแล้วจะไปใช้กับอะไรจะไปใช้กับอะไรแล้วตัวไหนใช้ฝั่งซ้ายใช้ฝั่งขวานี่
อ่า ครับ
โอ้โห เข้าใจแล้ว
ว่าเขาสุดจริงๆอ่า
ใช่ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมประทับใจในฐานะที่เป็นช่างซ่อม
ครับ
ภายในเนี่ยครับ เวลาที่เป็นเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมักจะใช้เป็นลายปริ้น จะเป็นทองแดงทองคำทองไหนก็แล้วแต่แต่ของเขาเนี่ย ลายปริ้นเนี่ย เรารู้เราเป็นช่างซ่อมอ่ะมันก็จะมีข้อดีข้อเสียอะไรบางอย่างกับสายที่เป็นสายไฟสายเมนอะไรต่างๆฟังเถอะ
ครับ
ระหว่างแอมวัตต์เท่ากัน นะครับผมบอกงี้วัตต์เท่ากันในอะคูสติกเดียวกันแบบไหนเดียวกันก็แล้วแต่
ครับ
ใช้ Naim เนี่ยสงัดกว่า ในเรื่องของเสียงเนี่ยฟังวัตต์เดียวกันแบบเดียวกันเอาชนใส่กันเลย
อ่ะ
เนมเนี่ยสงัดแน่นอน
มีเขามีเทคนิคอะไรครับ
เขาเน้นในเรื่องของ คือหมายว่าที่มัน connect กันเข้ามาเนี่ย
ครับ
สายเนี่ยยังใช้เป็นเอาง่ายๆเหมือนจะโบราณหน่อยก็ได้เขายังใช้สายไฟ
ครับ
ที่เป็นที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ย
ครับเฉพาะของเขาเลย
เฉพาะของเขาเลยเนี่ยเวลาที่อย่างจุดเชื่อมต่อต่างๆที่เขาใช้เนี่ยครับที่ออกมาจากบอร์ดเนี่ย
อ๋ออ่า ครับผม
หรือ ได เราเรียกว่าตัวไดกำลังไฟ
ครับ
ของเขาก็จะมีการแยกออกมาคือในแอมเนี่ยมันก็จะมีหลายภาคเนาะ
อืม
คือภาค preamp
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
มีภาค preamp ภาค ที่เป็นในเรื่องของตัวที่ ภาคจ่ายไฟ
ครับ
ภาคจ่ายไฟเนี่ยมันก็จะมีหลายมีบวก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 มีลบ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 
อ่า
คือถ้าเป็นช่างซ่อมอ่ะเขาก็จะรู้ว่าไดที่มันไดออกไปแต่ละอันอันเนี้ยเขาก็จะมีการแยกออกมา
ครับ
และที่สังเกตดูเลยนะ อย่างสมมติ ผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมทึ่ง
ครับ
วิธีคิดเขาคือปกติเราซื้อแอมหนึ่งตัวใช่ปะ
ครับ
ซื้อแอมหนึ่งตัวเนี่ยเวลาที่พี่อยากได้วัตต์เพิ่ม
อืม
พี่ทำไงไปซื้อแอมใหม่เพื่อให้เพิ่มกำลังวัตต์
ครับ อืม
แต่เนมไม่ใช่
ครับ
เนมกับเอ้ยแอมเดิมของคุณมีแต่คุณซื้อ supply
ใหม่
power supply เพิ่ม
อ่าฮะ
โดยใช้แอมตัวเดิม
อ๋อ
แล้วเพิ่มด้วย power supply วัตต์คุณเพิ่มเลย
อ๋อ
นี่คือแบบเฮ้ยวิธีคิดแบบนี้เราไม่เคยเจอ
ครับ
มันก็คือเป็นแต่เขาทำมานานแล้วนะแต่ว่า
ครับครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเอามันเป็นวิธีคิดแบบ ว่ะ
อือฮึ
นั่นหมายความว่าผมมองดูว่าความคุ้มค่าของเนมเลยก็คือพอซื้อแอมไปแล้ว
ครับ
คุณไม่ต้องซื้อแอมตัวใหม่นะแต่ถ้าคุณอยากจะเพิ่ม
อืม
detail
ครับ
คุณเพิ่มกำลังวัตต์แล้วเขาไปใส่ชิป
อือฮึ
ที่มันเป็นภาคจ่ายไฟอะ
ครับ
เข้าไปช่องต่อช่องช่องต่อช่อง
อือฮึ
ในสัดส่วนของเขาเนี่ย
ครับ
มันเหมือนอุปกรณ์ที่คุณซื้อไปตั้งต้นน่ะ
ครับ
มันสุดแล้ว
อือฮึ
เพียงแต่ว่าภาค จ่ายไฟอะไรบางอย่างเนี่ย
อ่ายังไม่ยังสามารถอัปเกรดขึ้นได้อีกหน่อยนึง
ไม่หน่อยนะเท่าตัวเลยนะพี่
โห
นี่คือวิธีคิดของเนม
แสดงว่าทำเผื่อไว้นะครับเยอะเลย
ก็ง่ายๆเลยอย่างเช่น มันนี่ไงผมถึงได้บอกว่าไม่แพงตรงที่ว่าเวลาพอเขาใส่อุปกรณ์เนี่ย
อืม
เขาใส่สุดแล้ว แล้วเวลาพอคุณอยากเพิ่มรายละเอียดบางอย่างเนี่ย
ครับ อือฮึ
คุณสามารถเพิ่มเติมได้โดยที่ไม่ต้องขายอุปกรณ์ตั้งตัวเดิม
อืมแล้ว Naim กับ
เห็นไหม
Focal เนี่ยเขาออกแบบร่วมกันใช่ไหมครับ
ใช่
สิ่งเหล่านั้นที่พี่เห็นมาแล้วก็จากประสบการณ์ของพี่เนี่ย ก็เอามาถ่ายทอดแล้วก็มาอัปเกรดให้กับลูกค้า
ครับ
รวมถึงโชว์รูมแห่งนี้ด้วย
ใช่
อ่า พี่กิฟต์ครับ พี่กิฟต์ช่วยแนะนำนักเล่นหน่อยนะครับว่าโชว์รูมนี้อยู่ที่ไหนแล้วก็เชิญชวนมาแล้วท่านจะได้อะไรกลับไปบ้างจากคนรักเสียงอะครับ
โอเค ขอบพระคุณมากครับก็ แนะนำตัวนะครับผมกิฟ Power Sound V9 นะครับอยู่ชลบุรีนะฮะอยู่ช่วงจังหวะก่อนเข้าบางแสนนะครับหรือของผมอาจจะเป็นร้าน ลับบางแสนก็แล้วกัน <laughs> ร้านลับบางแสนนะครับก็คือเข้ามาในซอย โรงเรียนเทคนิคบางแสนนะครับแล้วก็เข้ามาเนี่ย ก็จะ เจอร้านเราอยู่ในซอยเทคนิคบางแสนนะครับ จำหน่ายเกี่ยวกับ เครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับแล้วก็บ้าน เป็นของ Focal Power by Name นะครับเราเป็น Focal Power by Name เนี่ย แบบเต็มรูปแบบ นะฮะมีสินค้าให้เลือกหลากหลาย
ครับ
นะครับแล้วก็เข้ามาทดลองฟังนะครับในเรื่องอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นของรถของบ้านหรือจะเป็นห้องดูหนังนะครับ
อืมครับ
เราก็มีให้ทดลองฟังพี่
ครับ
ครับผม
พี่กิ๊กครับก่อนจบคลิปนี้คำถามสุดท้ายที่ค้างคาใจผมมาเกือบ20 กว่าปีนะครับ
ครับ
เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่ายขยายความคำนี้หน่อยครับพี่
โอ้ขอบพระคุณมากครับเป็นคำถามที่ดีมากอันนี้เป็นปรัชญาในการทำงานของผม
ครับ
ไม่มักง่ายพูดไม่มักง่ายทำไม่มักง่ายรับเงินอะไรก็ตามถ้าไม่มักง่ายเนี่ย ผมว่า ประสบความสำเร็จแล้วก็ อย่างหนึ่งนะครับผมฝากไว้เป็นข้อคิด ทุกอาชีพนะครับ ถ้า ทำแล้ว ไม่มีคนต่อว่าเราทั้งต่อหน้าและลับหลัง ผมว่าเจริญหมดเพราะนั้นเลยเป็นที่มาของคำว่าอย่ามักง่าย เพราะถ้ามักง่ายเนี่ยแสดงว่ายังมีคนต่อว่าเราได้ ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังเพราะนั้นเนี่ยผมทำมาเนี่ย18-19 ปีเนี่ยครับ ก็เจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆด้วยปรัชญาแบบนี้ครับผม
ขอบคุณพี่ชายที่รักเสียงของผมนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กิฟต์